สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอครูแป๋วนะคะคุณครูยานิสาคงคราม เด็กๆหยิบแบบเรียนชุดทักษะภาษาไทยนะคะเล่มนี้ขึ้นมาก่อนเลย แล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 17 นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะลูกนะ หน้าที่ 17 ด้านล่างของมุมหนังสือมุมขวานะคะ วันนี้ครูแป๋วจะให้เด็กๆมาทบทวนนะคะ ฝึกเขียนเลขไทยซ้ำอีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยว่าตัวเลขที่คุณครูจะให้ลูกฝึกทบทวนอีกหนึ่งครั้ง มีเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ทั้งหมดนี้คือเป็นเลขไทยที่เด็กๆได้ฝึกเขียนและฝึกนับไปแล้วก่อนนี้หน้านี้นะคะ ทีนี้มาคลิปนี้เด็กๆมาฝึกเขียนซ้ำกับครูแป๋วอีกรอบหนึ่งเริ่มต้นจากเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทยเหมือนเดิมนะคะ ลูกฝึกเหมือนที่ลูกฝึกมาเมื่อคลิปที่แล้วม้วนหัวกลม โค้งคล้ายก้อนหอย เลี้ยวมาตามรอย เลขหนึ่งไทย ที่เหลือเด็กๆฝึกเองนะคะ ลองฝึกดู ตัวต่อไปเลขสองค่ะ ม้วนหัวกลม ลากขึ้น โค้งหยักนิดนึง โค้งตาม ลากลง ลากออก ดึงขึ้นจนถึงสุดบรรทัดค่ะ จะได้เลขสองไทย ที่เหลือน้องไปฝึกนะคะ ตัวต่อไปเลขสามค่ะ ม้วนหัวกลม เลขไทยของเราจะม้วนหัวกลมนะคะ โค้งเด็กๆต้องลากลงมาถึงเส้นบรรทัดด้านล่าง ซ้ำรอยขึ้นไป โค้งแล้วก็ลากลงถึงเส้นบรรทัดด้านล่างอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ตัวเลข3นะคะ ตัวต่อไปลูกเลข4ค่ะ ม้วนหัว เลี้ยวไป แล้วลูกเตะขาไปด้านหน้าที่เส้นด้านล่าง ลากกลับมาด้านหลังนิดนึง โค้งข้ามหัวของเลข4ไป ดึงหางขึ้นจนถึงเส้น เราจะได้เลข4นะคะ ต่อไป เลข5เขียนลักษณะคล้ายกับเลข4ม้วนหัวแล้วเตะขาไป ลากกลับมา ลุกมายกดินสอนะคะ แล้วก็โค้งไปห้ามไปหาที่หัวกลมๆก่อนนะลูกให้ไปหาที่หัวกลมๆก่อน แล้วก็ม้วนถึงจะลากหางออกไปได้ นะคะ ลูกจะไม่ลากยาวไปหาหางอย่างนี้แล้วก็กลับมาม้วนกลมนะคะลูก ลูกจะต้องลากไปม้วนแล้วก็นอนหงายขึ้นไปหาหาง ถึงจะเป็นเลข5ได้นะคะ ต่อไปเลข6ลูกม้วนหัวกลม ลักษณะจะคล้ายกับวอแหวนของเรา โค้งคล้ายวอแหวน แล้วก็เตะขาขึ้นสูงถึงเส้นบรรทัดค่ะลูก ลูกจะได้เลข6นะคะ ต่อไป เลข7ม้วนหัวติดเส้นด้านล่างคล้ายเลข3จะแตกต่างกับเลข3คือเราจะไม่ลากลงถึงเส้นสุดท้ายด้านล่าง เราโค้งอยากคล้ายเลข2นิดนึง แล้วค่อยลงถึงเส้นบรรทัดด้านล่าง เตะหางขึ้นไป เราถึงจะได้เลข7นะคะ ตัวต่อไปเลข8ไทยลูก ม้วนหัวกลม แล้วก็ลากลงมาถึงเส้น ลากโค้งขึ้นไปใส่ปากให้เขานิดนึง ลากลง ใส่ปากโค้ง แล้วก็เลี้ยวขึ้นไปข้างบนค่ะ หนูจะได้เลข8นะคะ ต่อไปเลข9ค่ะ เลข9ม้วนหัว กลมๆ จะคล้ายกับโดเด็ก แต่โดเด็กเราลากลงมาเยอะกว่า พอเลข9เราลากลงมา ไม่ถึงเส้นนะคะลูก ยกดินสอขึ้น แล้วค่อยโค้งใส่หางขึ้น เราจะได้เลข9ตัวสุดท้ายเลข10ก็คือเลข1กับเลข0ลูกเขียนเลข1 1ที่ลูก ฝึกมาเมื่อกี้ ฝึกเขียนมาเมื่อกี้ เขียนเลข1พร้อมกับเลข0กลมๆ1ตัว เราก็จะได้เลข10นะคะ เป็นการทบทวนการเขียนเลขไทยอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนเขียน เขียนให้เก่ง เขียนให้สวย ให้หยุดตรงรอยเยอะๆนะคะลูก และลูกก็จะเก่งแล้วก็เขียนสวยขึ้นนะคะ คลิปต่อไปเด็กๆจะได้เจอกับคุณครูท่านไหนอีก แค่นี้ตอนนี้คลิปนี้ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ